เมื่อเงยหน้าขึ้นมอง สายตาทุกคู่ก็เบิกกว้าง ตรงดินโป่งนั้น คือร่างของหมูโทนเขี้ยวตัน ตัวมหึมาหนังดำมันวับเหมือนเหล็กกล้า เขี้ยวสองข้างงงยาวดุจงาช้าง แต่แหลมจนสะท้อนแสงไฟ เป็นเส้นแดงวาบ พรานคำผงไม่รีรอ คว้าปืนลูกซองขึ้นยิงทันที เสียงดังเปรียง แต่ลูกปืนอาคมกลับกระเด้งกลับมาอย่างแรง เฉียดแก้มซ้ายพรานคำผงจนเลือดซิบ โอ้ย อาคมข้าใช้ไม่ได้กับมันแล้วหรือนี่ พรานคำผงสบถเสียงต่ำ ดวงตาแข็งกร้าวด้วยความไม่เชื่อ ไอ้เขี้ยวตันคำรามก้อง ปากอ้าเผยเขี้ยวแดงเรือ เสียงดังกังวานราวเสียงฟ้าผ่า พรานคำผงจึงควักหุ่นควายธนูขึ้นมาอีกครั้ง กรีดนิ้วให้เลือดหยดลงบนกลางหน้าผากควาย แล้วขว้างลงพื้น ทันใดนั้น หุ่นดินกลับขยับ แปลเปลี่ยนเป็นควายธนูทองตัวเหลืองใหญ่ ตาแดงก่ำราวไฟนรก เสียงคำรามหมอ ดังสะเทือนป่าทั้งผืน ก่อนมันพุ่งเข้าชนหมูป่าเขี้ยวตัน เต็มแรงเสียงดังตูม เสียงกระแทกดังสนั่น จนยอดไม้สั่นไหว ใบไม้ร่วงกราวราวฝนตก แต่เพียงอึดใจเดียว ไอ้เขี้ยวตัน ใช้เขี้ยวขวิดควายธนูจนขาดครึ่ง เศษดินและขี้เถ้ากระจายเกลื่อนพื้น พรานคำผงยืนนิ่งแทบผงะถอย รู้ทันทีว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด ควายธนูก็ยังเอาไม่อยู่ หมูตัวนี้มันคือผีในร่างสัตว์ชัดๆ จากนั้นไอ้เขี้ยวตันหอบหายใจแรง ก่อนวิ่งหายเข้าไปในแนวร่องเขา เสียงฝีเท้ามันดังสะเทือนเหมือนเสียงกลองศึก พรานคำผงกำหมัดแน่น ดวงตาวาวโรดด้วยความโกรธ มันหนีเข้าหุบเขี้ยวตันไปแล้ว ที่นั่นแหละถ้ำมันอยู่ในนั้น แกหันไปตะโกนสั่งการ ตามมันไป ทิดจ้อยทิดสัง ครับลุง ทั้งสองรับคำทันที ต่างรีบคว้าปืน แล้ววิ่งตามรอยหมูโทนเข้าไปในหุบลึก ท่ามกลางสายตายามค่ำพัดวูบวาบ ดวงจันทร์แดงฉายลอยเหนือยอดไม้ สาดแสงราวเลือดบนพื้นป่า ทั้งสาม พรานคำผง ทิดสาง และทิดจ้อย ยืนมองลงไปอย่างเบื้องล่างของหุบเขาอันเงียบงัน มีเพียงเสียงนกกลางคืนแวววิวสลับกับเสียงลมที่พัดผ่านยอดไม้แห้งกรัง